สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ ร่ำไห้ลูกไร้สิทธิ์เจอแม่ คนแห่สงสาร เข้าใจหัวอกแม่ กุ้งพลอย สงสารจับใจ ต้องเห็นลูกสาวร่ำไห้ ถูกพ่อจำกัดสิทธิ์ในการเจอแม่ คอมเมนต์สนั่น ชาวเน็ตทนไม่ได้ น้องวิจิ ลูกชายของศรราม ร้องอยากคุยกับแม่ ต้องบอกเลยครับว่าทำเอาชาวเน็ตนั้นทนไม่ได้ หลังจากที่เห็นน้องวิจิ ลูกสาวของศรรามและติ๊กบิ๊กบราเธอร์ออกมาปล่อยโฮร้องไห้ อยากคุยกับแม่ งานนี้คอมเมนต์หัวอกคนเป็นแม่สนั่นไอจีเป็นที่ทราบกันดีว่าหนุ่มศรรามเทพิทักษ์นั้น ทางด้านลูกสาวเพียงคนเดียวของเขาคือน้องวิจิ วัยสองขวบนั้น ได้ยกให้เป็นการดูแลภายใต้การดูแลของศรราม โดยติ๊กบิ๊กบราเธอร์นั้นจะมีสิทธิ์ได้เจอลูกสาวตามที่ตกลงกันไว้เท่านั้น และล่าสุดนั้นก็ทำเอาชาวเน็ตทนไม่ได้ หลังจากที่เห็นน้องวิจิลูกสาวของศรรามและติ๊กบิ๊กบราเธอร์อยากคุยกับแม่ งานนี้คอมเมนต์หัวอกคนเป็นแม่แน่นไอจีโดยเธอนั้นได้มีการโพสต์วิดีโอขณะคุยกับลูกสาว ระบุข้อความว่า ไม่นานลูกรัก ไม่นานเชื่อแม่ รักลูกมากนะลูก แม่ทำงานลมหายใจเข้าออกคือวิจิ แม้แต่เดินลงพื้นที่ในตลาดทุกตลาด และสิ่งแรกที่แม่มองหาคือของเล่นให้ลูก แม่หิ้วขึ้นเครื่องบินกลับมาฝากลูกของแม่ ทุกครั้งด้วยรักและคิดถึง แม่ไม่เคยคิดที่จะไม่โทรหาลูก โทรหาตลอด แม่ทำงานเหนื่อยขนาดไหน แม้เวลาที่มีแม่ได้คุยกับลูกไม่มาก แต่แม่ก็ไม่เคยลืมลูกนะ รักลูกที่สุด ฟ้ากำลังจะเปิดทางให้เรา ใครก็ขวางเราลำบาก แบบนี้แหละ ทีนี้ ถึงจะสอนให้เราต้องแข็งแกร่งสักแค่ไหน แต่ธรรมชาติของเด็กก็รักและคิดถึงแม่อยู่ดี เปิดใจยอมรับและแก้ไขจุดที่ดีให้เพื่อลูก นับตั้งแต่ดาราสาวสวยสายบู๊อย่างกุ้งพลอยกนิษฐริน อย่าขาดกับนักแสดงหนุ่มรุ่นใหญ่อย่างศรรามเทพิทักษ์ ก็ได้แยกย้ายกันไปใช้ชีวิตตามเส้นทางของชีวิตของตัวเอง แต่กระนั้นในช่วงเวลาที่ผ่านมาเจ้าตัวก็พยายามปรับตัวเป็นคนใหม่ พร้อมกับขอโอกาสในการเลี้ยงลูก เจอหน้าลูก และอยู่ในการดูแลของอดีตสามี เพื่อปฏิบัติหน้าที่แม่ให้สมบูรณ์อยู่เสมอ ซึ่งก่อนหน้านี้เธอก็ได้มีการออกมาโพสต์ข้อความในทำนอง ก้าวก่ายความเป็นแม่ของตน อย่าเอาลูกของฉันมาส่งเสริมและดันตัวเอง จะทำอะไรก็ให้เกรงใจฉันด้วย ขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ